ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วัน อังคารที่ 10 มกราคม 2566 นะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามอีกครับกับลาวพัฒนานะครับเนาะของเซียนพิมายนะครับ ครับเซียนพิมายงวดที่ผ่านมานะครับเนาะบน ล่าง บนนี่บ่เข้าเนาะครับเนาะมี71ครับแต่ว่าล่างเพิ่นให้มา47 72 42ปรากฏว่า47 74มันมาออกบนเนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับให้ล่างออกบนอีกแล้วกับเซียนพิมายนะครับ เอางวดวันพุธที่ 11มาตามกันต่อนะครับเนาะ ครับ กับเซียนพิมาย ครับ แต่ว่าเลขเพิ่นกับบ่หลายหางคือเก่าล่ะครับ FC วันพุธที่ 11นะครับเนาะ วันพุธที่ 11 มกราคม 2566 ลาวพัฒนา เซียนพิมาย ครับ FC วันนี้เอาเลขติดก่อนนะครับเนาะ เลขติด เลขติดบนล่าง เลขติดบนล่างก็จะหมายถึงเป็นเลขวิ่งเป็นเนาะครับเนาะแต่เพิ่นให้มา3ตัวเลขติดบนล่าง3 4 5ครับ3 4 5แต่ว่าจับคู่เพิ่นบ่จับว่าหลายหางเนาะครับที่เพิ่นเน้นๆให้ นี่คือเลขติดเนาะครับเนาะเลขติดบนล่างนะครับด้านของเซียนพิมาย แต่ว่าจับคู่ครับบัดนี้ บน พ่อแต้มกันเขียน ให้ตามเพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ บน35 37ใส่นี่ตัวนี้ ครับสามหางแค่นี้บน FC บ่หลายหาง นี่คือบนเนาะครับเนาะ อันนี้ส่วนล่างครับ FC ล่าง ล่างมี46 56 57แค่นี้ไหมครับ บ่ได้หลายหางนี่เพิ่นให้มาเซียนพิมายงวดนี้ ก็หมายถึงเลขติดเนี่ยครับเลขติดก็อาจจะเป็นเลขวิ่งเลขรูดเพิ่นได้เนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นว่าติดบนล่าง3 4 5ครับ นี่ครับมีแค่นี้นะครับเนาะ FC เดี๋ยวพ่อแต้มก็จะให้เบิ่ง นี่ครับ ลาวพัฒนา วันที่11เดือน1 66นะครับ บนล่างนะครับวิ่งบนล่างเห็นบ่ครับ3 4 5ครับบน3 5 3 7 4 5ล่าง4 6 5 7 5 6มีแค่นี้ไหมครับบ่ได้หลายตัว นี่คือ เซียนพิมายเนาะครับเนาะหรือว่าอาจารย์ธวัชชัยเห็นบ่ครับ อาจารย์ธวัชชัย นะครับเนาะ ครับเตรียมขอกราบขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้ออาจารย์ธวัชชัยหรือว่าเซียน พิมายเนาะครับเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางพ่อแต้มมาฝากพี่ฝากน้อง บ้านนี้ครับ FC พ่อแต้มก็จะขอ บอกอันนี้จักหน่อยเนาะครับเนาะ เพราะว่าก็มี FC อยู่หลายคนละท่าน จากซอยค่าสมุดดินสอหรือว่าค่ากาแฟ กับเซียนพิมายเนาะครับเนาะให้ FC โทรมา หาพ่อแต้มก็ได้นะครับหมายเลขโทร นะครับ080เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเนาะพ่อแต้ม17 61 4 3 5นี่ครับ โทรก็ได้ไลน์ก็มาก็ได้เนาะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้เบอร์โทรพ่อแต้มนะครับเด้อพ่อแต้มเบอร์โทรนะครับเนาะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน 0801761435 นะครับใครอยากมี ซอยมาไล่นำใจ พากับสมุดดินสอกับเซียนพิมายเนาะครับเนาะก็โทรมาหาพ่อแต้มได้ นะครับ ครับเอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ FC ขอให้สุกๆมันๆขอให้เขาปังๆอีกเนาะครับเนาะกับเลขลาวพัฒนาของเซียนพิมาย นะครับเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อ FC นะครับเนาะแต่ว่าเลขเมื่อกี้งวดที่ผ่านมาพ่อแต้มบอกให้เบิ่งแล้วเนาะครับเนาะ4 7ล่างเพิ่นให้มา4 7ล่างไปออก7 7 4บน ครับงวดนี้เฮาก็เบิ่งเอานะครับเนาะเลขเพิ่นน้อยห่าง ครับมักตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับ FC เนาะ ครับส่วนบนก็37 35 37 45ส่วนล่าง46 56 57แค่นี้ครับ ขอกราบขอบพระคุณเซียนพิมายอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม คันมักคันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแลเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม นะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอ ให้ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆ กับหวยลาวพัฒนาวันที่ 11 นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม